ในที่สุดผมก็ได้มาเจอกับคุณอีกแล้วนะครับ คุณยูกิ เข้ามาเลย จูไดคุง ผมขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Vision Hero Faris ทำการทิ้งฮีโร่หนึ่งใบ แล้วจะอัญเชิญแบบพิเศษตัวมัน แล้วก็สั่งใช้งาน เมื่อถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษ จะได้นำการ์ด Vision Hero จาก deck หนึ่งใบมาแปะบนโซนเวทมนต์กับดัก เป็น Vision Hero Increase แล้วก็สั่งใช้งาน ทำการ tribute monster hero หนึ่งตัว และจะอัญเชิญแบบพิเศษตัวมันจาก Spell Trap Zone ขึ้น chain เมื่อตัวมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษ จะได้ทำการอัญเชิญ Vision Hero จาก deck หนึ่งใบ ฉันขอ chain ต่อด้วย อุราระ ขัดช็อตนี้เหรอ ได้เลย งั้นขอใช้การ์ดเวทมนต์ search นักรบ ทำการ search monster เผ่านักรบหนึ่งตัวที่มีเลเวล 4 ต่ำ ขอ search เป็น Vision Hero ไวยอน แล้วก็อัญเชิญแบบปกติ Vision Hero ไวออน เมื่อลงมาบนสนาม จะได้ทำการส่ง monster ฮีโร่จาก deck หนึ่งใบลงสุสานครับ งั้นฉันจะขอ chain ด้วย Infinite Impermanence ทำการ Target เลือกเป็น Vision Hero ไวออน จะทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผล อุ้ย ช็อตนี้เจ็บจี๊ดเลยฮะ งั้นก็ ขอใช้การ์ดเวทมนต์ Fusion Destiny ทำการอัญเชิญ monster Fusion จาก Extra Deck ที่เป็น Destiny Hero โดยส่งวัตถุดิบจาก deck ลงสุสาน ใช้เป็น Destiny Hero Diabolic แล้วก็ใช้เป็น Destiny Hero Denier Guy จงออกมา Destiny Hero Phoenix Enforcer หลังจาก Fusion Destiny ออกผลแล้ว ใน turn นี้จะอัญเชิญได้แต่ monster ฮีโร่ที่เป็นธาตุมืด ผมขอใช้ 2 ตัวนี้เป็นวัตถุดิบ ในการอัญเชิญลิงก์ออกมา Cross Crusader ใช้เอฟเฟกต์ของ Cross Crusader ทำการ Target ไปที่ Destiny Hero Diabolic และทำการอัญเชิญแบบพิเศษขึ้นมา จากนั้นก็ทำการสังเวย Destiny Hero 1 ตัวบน field เพื่อ search Monster Hero 1 ใบขึ้นมา ขอ search เป็น Destiny Hero Blue D จากนั้นขอใช้เอฟเฟกต์ของ Destiny Hero Diabolic ทำการ move ออกจากสุสาน แล้วอัญเชิญแบบพิเศษ Destiny Hero Diabolic 1 ใบจาก deck จากนั้นเมื่อมี Destiny Hero อยู่ในสุสานหรือ field duel ละครั้งจะสามารถอัญเชิญ Destiny Hero Denier Guy ออกมา และเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษสำเร็จ จะได้นำฮีโร่จาก deck มือหรือ Banish Zone กลับเข้า top deck เลือกเป็น Diabolic ที่อยู่ใน Banish Zone จากนั้นทำการสังเวย monster 3 ตัวเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษ Destiny Hero Blue D และทำการใช้เอฟเฟกต์ของ Destiny Hero Diabolic อีกครั้ง move ตัวเอง และทำการ special Destiny Hero Diabolic อีกครั้งหนึ่ง ผมจบ turn แค่นี้ครับ สุดยอดไปเลยนะ จูไดคุง Draw phase จั่วการ์ด แล้วก็ Standby Phase และเข้า Main Phase ขอใช้การ์ดเวทมนต์ Pot of Prosperity จะทำการเลือก monster จาก Extra Deck 3 หรือ 6 ใบออกจากเกมในสภาพคว่ำหน้า แล้วหลังจากนั้นจะได้เปิด top deck ตามจำนวนการ์ด Extra Deck ที่ถูก move ออกไป ที่ฉันจะ move ออกไปก็มีทั้งหมด 3 ตัว จะทำการเปิด top deck 3 ใบ และทำการหยิบการ์ด1ใบขึ้นมือ เมื่อได้การ์ดที่ขึ้นมือแล้ว ก็จะนำเอาการ์ดที่เหลือกลับเข้าใต้ deck โดยเรียงได้ตามใจชอบ จากนั้นขออัญเชิญแบบพิเศษ Nightmare Apprentice โดยการทิ้งการ์ด1ใบจากบนมือ หลังจากนั้นก็จะขึ้น chain เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงมา จะ search monster Illusion 1ใบขึ้นมือ แต่ว่าด้วยเอฟเฟกต์ของ Destiny Hero Blue D ตัวมันจะทำให้เอฟเฟกต์ของ monster อีกฝ่ายไร้ผลนะครับ จริงอยู่ที่เอฟเฟกต์ของ Destiny Hero Blue D จะทำให้เอฟเฟกต์ของฉันไร้ผล แต่ว่ามันก็ทำให้ไร้ผลได้แค่ตอนมันอยู่บน field เท่านั้น เพราะฉะนั้นจะใช้การ์ดใบนี้เป็น chain ที่ 2 สั่งใช้ Chimera Fusion จะทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Fusion โดยใช้ Nightmare Apprentice กับ Age Imp Chain ที่อยู่บนมือเป็นวัตถุดิบ เรียก Baphomet ออกมา จากนั้นก็จะ resolve chain ของ Nightmare Apprentice ทำการ search Monster Illusion 1ใบ ฉันขอ search เป็น การ์ดใบนี้ Confuse Code จากนั้นจะขึ้น chain ใหม่ chain ที่ 1 เมื่อการ์ดใบนี้ตกลงสุสาน จะทำการ search การ์ดไฟเฟอร์1ใบขึ้นมือ และการ์ดใบนี้เป็น chain ที่ 2 เมื่อลงมาจะทำการส่ง monster เผ่ามารหรือสัตว์ป่าหรือเผ่า Illusion 1ใบลงสุสาน แต่เนื่องจากเอฟเฟกต์ของ Blue D ทำให้เอฟเฟกต์การ์ดใบนี้ไร้ผล และ search เป็นไฟเฟอร์ Patchwork จากนั้นขอใช้การ์ดเวทมนต์ Fifer Patchwork จะทำการ search monster ไฟเฟอร์และการ์ด Polymerization ขึ้นมือ search เป็นการ์ดฟิวชั่น และ เอ็ดอิมเชน ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Confuse Code ทำการทิ้งมันลงสุสาน จะ search monster ที่ระบุ การ์ด Chimera Fusion อยู่ในเอฟเฟกต์ขึ้นมือ แล้วขอ search เป็น Mirror Sword Knight ทำการอัญเชิญแบบปกติ Mirror Sword Knight และขอทำการ tribute Mirror Sword Knight ลงสุสาน เพื่อเรียกกาเซลออกมาจาก deck ใช้การ์ดเวทมนต์ฟิวชั่น วัตถุดิบคือ monster เผ่าสัตว์ป่าและเผ่ามารอย่างละหนึ่งตัว ออกมา คิเมล่า จากนั้นขึ้น chain chain หนึ่ง จะทำการ search monster Illusion หนึ่งใบขึ้นมือ chain สอง เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงมาในช่วง end phase ของ turn นี้ จะได้สุ่มทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมืออีกฝ่ายลงสุสาน แล้วขอ search เป็น การ์ดใบนี้ จากนั้นขอใช้ text Chimera Fusion เมื่อมี monster fusion Chimera อยู่ในสุสานหรือบนสนามจะได้เก็บการ์ดใบนี้ขึ้นมือ และทำการสั่งใช้ Chimera Fusion จาก field จังหวะนี้แหละครับ ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Destroy Phoenix Enforcer จะทำการทำลายการ์ดบนสนามของผมหนึ่งใบ และการ์ดอีกหนึ่งใบบนสนาม ขอทำลายเป็น Destiny Hero Diabolic และการ์ดใบนี้ งั้นก็ต้องเรียกเป็นตัวนี้ออกมา จากนั้นสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เมื่อตกลงสุสาน จะได้ชุบ monster Illusion หนึ่งใบขึ้นมา และ monster ที่จะชุบขึ้นมาก็คือ Mirror Sword Knight จากนั้นขอทำการ tuning อัญเชิญ synchro เรียกออกมาเป็น Chaos Angel และตอนนี้ monster ฮีโร่ที่อยู่ในสุสานของนาย มีทั้งหมด 7 ใบ พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จึงลด 1,400 จะเหลือเพียง 2,100 Chaos Angel โจมตีใส่ Destiny Hero Blue D เมื่อผมได้รับ damage ความเสียหาย จะนำ Vision Hero Increase กลับมาวางไว้บนโซนเวทมนต์กับดักได้ งั้นฉัน End Phase แล้ว ทำการส่งการ์ดบนมือของอีกฝ่ายหนึ่งใบลงสุสาน Draw Phase แต่ว่าโชคชะตายังคงเป็นของผม Emergency Call จะทำการ search Monster Elemental Hero 1ใบขึ้นมือ และการ์ดที่ผมจะ search ก็คือ Elemental Hero Airman ทำการอัญเชิญแบบปกติ Elemental Hero Airman จะทำการ search monster 1ตัวขึ้นมือจาก deck และตัวที่ผมจะ search ก็คือ Elemental Hero Neos จากนั้นขอใช้ Elemental Hero Airman กับ Destroy Phoenix Enforcer เป็นวัตถุดิบ จงมา Extra Hero Cross Crusader เมื่อลงมาจะทำการเลือก Monster Destiny Hero 1ใบจากสุสาน ทำการอัญเชิญขึ้นมาแบบพิเศษ เรียกเป็น Destiny Hero Denier Guy เอาแล้วนะครับ ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Denier Guy จะทำการนำการ์ด Destiny Hero 1ใบกลับขึ้นมาบน top deck ขอเลือกเป็น Diabolic Guy จากนั้นขอใช้เอฟเฟกต์ของ Vision Hero Increase ทำการ tribute Denier Guy ลงสุสาน และจะอัญเชิญแบบพิเศษตัวมันเองขึ้นมา เมื่ออัญเชิญออกมาการ์ดใบนี้จะทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Vision Hero จาก deck 1ใบ Vision Hero Vion เอฟเฟกต์ของ Vision Hero Vion เมื่อลงมา จะทำการส่ง Monster Hero 1ใบจาก deck ลงสุสานทำการส่งเป็น Elemental Hero Shadow Mist เมื่อ Shadow Mist ตกลงสุสานจะได้ search Monster Hero 1ใบขึ้นมือ และขอ search เป็น Elemental Hero Liquid Man จากนั้นขอใช้ 2 ตัวนี้เป็นวัตถุดิบ อัญเชิญ Extra Hero แบบพิเศษ Extra Hero Wonder Drive จากนั้นขอใช้เอฟเฟกต์ของ Destiny Hero Diabolic ทำการ banish ตัวมันออกจากสุสาน เพื่อ special Destiny Hero Diabolic จาก deck ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Extra Hero Wonder Drive เมื่อมี Monster Hero ถูกอัญเชิญลงมาในช่องที่มันชี้ จะนำการ์ดเวทมนต์ Polymerization หรือ Mark Change กลับมาเซตได้ และขอเลือกเป็นการ์ดฟิวชั่น จากนั้นขอใช้ Polymerization วัตถุดิบคือ Destiny Hero Diabolic กับ Elemental Hero Liquid Man จงออกมา Elemental Hero Sunrise จากนั้นจะขอขึ้น chain ที่ 1 Elemental Hero Liquid Man เมื่อถูกส่งลงสุสาน จะได้ทำการจั่วการ์ด2ใบ และทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ chain ที่ 2 Elemental Hero Sunrise เมื่อถูกอัญเชิญออกมา จะได้ search Miracle Fusion ขึ้นมือ ทำการจั่ว2ทิ้ง1เลือกทิ้งเป็นใบนี้ ขอใช้ Vision Hero Vion กับ Extra Hero Wonder Drive เป็นวัตถุดิบ อัญเชิญลิงก์3จากนั้นขอใช้ Miracle Fusion วัตถุดิบเป็น Elemental Hero Airman กับ Vision Hero Faris ที่อยู่ในสุสาน จงออกมา Elemental Hero Sunrise อีกหนึ่งตัว ด้วยเอฟเฟกต์ของ Elemental Hero Sunrise ที่มีอยู่ 2 ตัว มอนสเตอร์ทุกตัวบนสนามของผมจะพลังโจมตีบวกไปตัวละ 800 และเอฟเฟกต์ของ Monster Hero Link 3 ที่ผมอัญเชิญออกมา จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวมันเอง และมอนสเตอร์ฮีโร่ที่อยู่ในช่องที่มันชี้ ตามจำนวนมอนสเตอร์ฮีโร่ที่อยู่ในสุสานคูณตัวละ 100 ตอนนี้มีทั้งหมด 13 ตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกตัวจะมีพลังโจมตีเป็น 4,600 เข้า Battle Phase ให้ Elemental Hero Slice ทำการโจมตีใส่ Chaos Angel พลังชีวิตลดไป 1,100 เอาละปิดบัญชี Elemental Hero Slice ทำการโจมตี ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Chimera ที่อยู่ในสุสานทำการ banish ตัวเองออกจากสุสาน จะทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Illusion หรือเผ่ามารหรือเผ่าสัตว์ป่าหนึ่งใบ ขึ้นมาจากสุสาน ขอเลือกเป็น Mirror Sword Knight เท่านั้นยังไม่พอ ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Baphomet ที่อยู่ในสุสาน banish ตัวเองออกไป และจะทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster เผ่าสัตว์ป่า เผ่ามารหรือเผ่า Illusion จาก Banish Zone ขึ้นมาบนสนาม ขอเลือกเป็นตัวนี้ ออกมาคิเมล่า จะตีต่อไปละจูไดคุงโจมตีใส่ Mirror Sword Knight ใช้เอฟเฟกต์ของ Elemental Hero Sunrise จะทำการเลือกการ์ดบนสนาม 1 ใบทำลายทิ้ง ขอเลือกเป็น Fusion Chimera ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Confuse Post เมื่อมีเอฟเฟกต์ทำการเลือกการ์ดบนสนามเป็นเป้า และในขณะที่เรามี Fusion Chimera อยู่บนสนาม จะทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลและถูกทำลาย และด้วยตอนนี้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ พลังโจมตีจะบวกไปตัวละ1,400และ Elemental Hero Slice จะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 400 เป็นตัวละ 1,800 ก็จะเป็น 4,300 โจมตีใส่ Mirror Sword Knight และในช่วง Damage Step ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Hornet Neos จะเพิ่มพลังให้กับ Link 3 อีก 2,500 เป็น 6,800 และด้วยความที่ Mirror Sword Knight เป็น Monster Illusion ตัวมันจะไม่ถูกทำลายจาก Battle มันไม่จบแค่นั้นหรอกครับคุณยูกิ เอฟเฟกต์ของ Link 3น่ะ เมื่อตีใส่ monster ที่ตั้งป้องกัน จะทำ damage ตามส่วนต่างของค่าพลังโจมตีและค่าพลังป้องกันนั้น Mirror Sword Knight มีพลังป้องกัน 300 จึงรับ damage ไป 6,500 ถ้าอย่างนั้นก็ End Phase แล้วครับ ในช่วง End Phase ใช้เอฟเฟกต์ของ Mirror Sword Knight ทำการ tribute และจะอัญเชิญ monster จาก deck เรียกเป็นบัฟเฟเมตออกมา เมื่อบัฟเฟเมตลงสนาม จะได้ search monster เผ่าสัตว์ป่าที่มีเลเวล 4 พร้อมกับคิเมล่าฟิวชั่น1ใบขึ้นมือ เข้าสู่ main phase ขอใช้เอฟเฟกต์ของคิเมราฟิวชั่น วัตถุดิบ 3 ตัว จงออกมา Guardian Chimera chain ที่ 1 ยิงและจั่วตามจำนวนการ์ดวัตถุดิบที่ใช้จากสนามและมือ เมื่อกี้ใช้วัตถุดิบจากสนาม 2 ใบ และใช้วัตถุดิบจากมือ 1 ใบ เพราะฉะนั้นจึงจะได้จั่วการ์ด 1 ใบ และยิงการ์ดบน field ของอีกฝ่าย 2 ใบ chain ที่ 2 จะทำการ search monster Illusion 1 ใบขึ้นมือ chain ที่ 3 เมื่อตกหลุมจะชุบ monster Illusion 1 ใบออกมา ขอเลือกเป็นใบนี้ จั่วหนึ่ง ไม่จริงนะ field โล่งเลยเหรอ ขออัญเชิญแบบพิเศษ Nightmare Apprentice โดยการส่งการ์ดหนึ่งใบลงสุสาน ขอใช้เอฟเฟกต์ของ Nightmare Apprentice เมื่อถูกอัญเชิญออกมา จะได้ search Monster Illusion หนึ่งใบขึ้นมาบนสนาม ขอ search เป็น Confuse Colt จากนั้นใช้เอฟเฟกต์ของ Confuse Colt ทำการทิ้งมันจากบนมือ แล้ว search monster ที่มีเอฟเฟกต์ระบุถึง Chimera Fusion ทำการ search ออกมาเป็นราชสีห์กาเซล และขอใช้เอฟเฟกต์ของ Chimera Fusion จะนำตัวมันเองกลับขึ้นมือ และขอใช้ Chimera Fusion วัตถุดิบเป็น monster จากบนมือ 2 ตัว และ monster จากบน field 1 ตัว เรียกเป็น Guardian Chimera ตัวที่ 2 ขอใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสาน จะทำการชุบ monster Illusion 1ใบขึ้นมาตั้งรับ เลือกเป็นเดียเบลเซ่ออกมา เข้า Battle Phase Guardian Chimera โจมตี พลังโจมตี3,300 2ตัว จึงเป็น 6,600 และใช้ Nightmare Apprentice โจมตี
There ain't a story I ain't tell yet. I'm a bully, let 'em tell.